เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปดูทางพระสงฆ์นิกรนะครับได้มีการหลั่งไหลเข้ากราบสักการะพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับเป็นวันแรกณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเพื่อแสดงออกถึงความอาลัยนะครับแม่ของแผ่นดินอย่างเนืองแน่นตลอดทั้งวันครับ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชาชนจากทั่วสารทิศครับหลั่งไหลเดินทางเข้าถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังโดยตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับประชาชนก็จำนวนมากจากกรุงเทพเองนะครับแล้วก็ต่างจังหวัดเองก็ได้พร้อมใจเดินทางมาปักหลักรอเข้าจุดนะครับเข้าสู่จุดคัดกรองบริเวณท้องสนามหลวงเพื่อเข้าถวายบังคมพระบรมศพด้วยความอาลัยรักและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้โดยบางส่วนครับมาถึงตั้งแต่ช่วงค่ำของคืนวานเพื่อรอเข้าเป็นกลุ่มแรกที่จะได้เข้ากราบสักการะครับ
ซึ่งบรรยากาศที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะก็เป็นภาพตลอดเส้นทางเข้าสู่พระบรมมหาราชวังซึ่งเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชุดไว้ทุกข์สีดำ
อืม
ท่ามกลางบรรยากาศที่เปี่ยมด้วยความอาลัยโดยมีเจ้าหน้าที่และจิตอาสาค่ะได้ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางเพื่อให้การเข้าถวายสักการะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ
อืม
ซึ่งตามประกาศของทางสำนักพระราชวังค่ะได้มีการจัดระเบียบและอำนวยความสะดวกในการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพโดยเปิดให้พี่น้องประชาชนค่ะเข้าไปได้ในช่วงของสี่เวลาด้วยกันช่วงแรกนะคะเป็นช่วงเวลา แปดโมงเช้าค่ะไปจนถึง สิบโมงสี่สิบห้านาทีส่วนช่วงที่สองจะเป็นช่วงกลางวันค่ะตั้งแต่ช่วง สิบสองนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีส่วนช่วงที่สามค่ะตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีไปจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีและช่วงสุดท้ายค่ะช่วงที่สี่ค่ะตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะก็ตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนนับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยค่ะ
นอกจากนี้นะครับทางกรุงเทพมหานครเองก็ได้ร่วมกับกับทางกสทช.และบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนะครับเปิดบริการสายด่วน หนึ่งแปดหนึ่งแปด โทรฟรีนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกๆวันเพื่อให้ข้อมูลและก็ประสานงานอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังขณะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลครับได้แนะนำสำหรับจุดจอดรถส่วนตัวสำหรับประชาชนที่เดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งในส่วนนี้เองครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆจำนวนทั้งหมด ห หนึ่งพันสามร้อย คันนะครับ ในพื้นที่ผ่ากลางท้องสนามหลวงหนึ่งอ่าขออภัยครับ ห้าร้อย คัน ลานจอดรถราชนาวีสโมสรนะครับ ถนนมหาราชจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน ถนนราชินี หนึ่งร้อย คัน และก็อาคารจอดรถบางลำพู ถนนไกรศรี ห้าร้อยห้าสิบ คันครับ ด้านของทางกรมการศาสนาเองกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ออกมาเชิญชวน จิตอาสาจัดทำริบบิ้น สัญลักษณ์แสดงความอาลัยจำนวนทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ชิ้น เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ตั้งแต่บัดนี้จนไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องโถงชั้นหนึ่ง กระทรวงวัฒนธรรม เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ได้ติดริบบิ้นแสดงอาลัยร่วมกัน โดยจะแจกจ่ายในพื้นที่ที่มีประชาชนนะครับ สัญจรจำนวนมาก อย่างเช่น สถานีรถไฟฟ้า ศูนย์การค้า มณฑลพิธีท้องสนามหลวง หน่วยงานราชการ และสถานศึกษาครับ
ค่ะก็เริ่มตั้งแต่วันที่เก้านะคะเมื่อวานนี้นะคะก็สามารถที่จะยังเดินทางไปได้เรื่อยๆจนถึงปีหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ
อืม ครับ